สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการลงทุน ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้ก็เป็นนักลงทุน บางคนก็อาจจะลงทุนในเรื่องของการค้าขาย ลงทุนเรื่องของการทำธุรกิจ บางคนก็จะลงทุนเรื่องของการเล่นหุ้น บางคนก็อาจจะลงทุนในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินนะ ซื้อที่ดินซื้อทองคำนะครับ บางคนก็อาจจะลงทุนในเรื่องอื่นๆนะครับ ที่เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าหรือในสิ่งที่จะนำไปให้เกิดกำไรในอนาคต แต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการลงทุนชนิดหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากที่เราพูดถึงก็คือการลงทุนในเรื่องของความรู้นะครับ การลงทุนในเรื่องของความรู้เป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง ซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นการลงทุนที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่จะประสบความสำเร็จ คนที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะมีการลงทุนในเรื่องของความรู้ โดยเฉพาะเรื่องของการแสวงหาความรู้ การเพิ่มพูนความรู้ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ เบนจามิน แฟรงคลินเนี่ยได้บอกว่าการลงทุนในเรื่องของความรู้เป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ วันนี้ท่านลงทุนในเรื่องของความรู้หรือยัง การลงทุนในความรู้นะครับ มีแนวทางเช่น ท่านอาจจะต้องมีการซื้อหนังสือนะครับ มาอ่านนะครับการลงทุนประเภทที่สองในเรื่องของการลงทุนความรู้เช่น เข้าคอร์สสัมมนา อาจจะเป็นคอร์สสัมมนาที่เป็นการฝึกอบรม หรือการสัมมนาเป็นแบบออนไลน์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการ ลงทุนในเรื่องของการใช้เวลาไปพูดคุยกับคนที่มีความรู้หรือมีประสบการณ์ เป็นการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของความรู้กับกูรู หรือคนที่น่าจะให้ความรู้ใหม่ๆกับท่านได้นะครับ การลงทุนในเรื่องของความรู้นั้นในภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยจำเป็นต้องมี commitment หรือมีพันธสัญญา ซึ่งพันธสัญญาที่ดีนั้นเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการลงมือเขียนครับ เขียนลงไปครับว่าท่านจะลงทุนในเรื่องของความรู้หนึ่งท่านจะลงทุนเรื่องการซื้อหนังสือเดือนละสามเล่ม การลงทุนในเรื่องของการเข้าคอร์สสัมมนา อย่างน้อยเดือนละหนึ่งคอร์ส ลงทุนในเรื่องของการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้มีประสบการณ์ความรู้อย่างน้อยเดือนละสองคน นี่คือตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วก็อยู่ที่ท่านว่าถ้าท่านจะมี commitment จะสะดวกอย่างไร แต่นี่คือสิ่งที่สำคัญครับ เขียนมันลงไปครับ เขียนมันให้ชัดเจนแล้วติดเอาไว้ให้ท่านเห็นนะครับ แล้วก็ทำตามนี้ให้ได้ และนี่คือ เทคนิคที่จะทำให้ท่านนั้นได้ลงทุนจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่คิดและไม่ได้ทำครับ และเชื่อได้ว่าท่านจะประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ